สวัสดีครับ ผมเน PerforHealth วันนี้ผมจะมาพูดถึงถ้าเรามีฮาร์โมนิก้าตัวเดียวมีคีย์เดียว เราสามารถที่จะเล่นโน้ตของคีย์อื่นได้ไหม เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับ สมมุติว่าเสียงของผมเนี่ยเป็นคีย์ A เสียงของคุณเป็นคีย์ C เราอยากจะร้องเพลงบัวลอย ถามว่าคุณจะร้องเพลงบัวลอยได้ไหม ก็ร้องได้นะครับ ผมก็ร้องเพลงบัวลอยได้ แต่เสียงเราไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ ฮาร์โมนิก้าก็เหมือนกัน เปรียบเสมือนนักร้องสองคนที่เสียงไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมมีฮาร์โมนิก้ามาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มีคีย์ E คีย์ G คีย์ C และคีย์ A นะครับ เอามายกตัวอย่างให้ทุกคนดูว่าถ้าโน้ตในเพลงเพลงเดียวกันเนี่ย เราสามารถที่จะใช้คีย์อื่นๆเล่นได้ไหม สมมุติว่าเพลงนั้นต้นฉบับเป็นคีย์ G แต่เรามีฮาร์โมนิก้าคีย์ C เราสามารถที่จะเล่นตามโน้ตนั้นได้ไหม สามารถเล่นได้นะครับ สามารถเล่นได้ อย่าให้การที่เราไม่มีเครื่องดนตรีมาเป็นอุปสรรคในการฝึกซ้อมนะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งอันนะครับ <laughs> ถึงจะฝึกได้ ถ้าเราไม่มีเราก็ฝึกไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเค วันนี้เพลงที่ผมจะมายกตัวอย่าง คือเพลงที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ก็คือเพลง หนึ่ง ชั่วโมงก็นาน หนึ่ง ชั่วโมงก็น้อยนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างเป่าช่วง intro ให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งเป็นโน้ตตัวเลขเดียวกันเลยเหมือนกันทั้ง สี่ คีย์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟังคีย์ G กันก่อน คีย์ G นะครับ เป็นคีย์ต้นฉบับของเพลง หนึ่ง ชั่วโมงก็นาน หนึ่ง ชั่วโมงก็น้อยนะครับ เดี๋ยวลองฟังต้นฉบับกันก่อนนะครับอ่า อันนี้คือเสียงต้นฉบับนะครับ จำเสียงต้นฉบับไว้ดีๆ นะ ผมจะเป่าโน้ตตัวเดียวกันเลย คีย์ต่อไปคือคีย์ A อ่า อันนี้คือคีย์ A นะครับ เห็นไหมว่าโน้ตตัวเลขเดียวกันเลย แค่เสียงมันคนละคีย์กันนะครับ ไปฟังคีย์ C ดูบ้าง อ่า ก็เหมือนกัน ก็เป็นเพลงเดียวกันได้ คีย์สุดท้าย คีย์ E นะครับ เป็นคีย์ที่เป่าหนักมาก เป็นไงครับ ทั้ง สี่ คีย์ใช้โน้ตตัวเดียวกัน เป่าออกมาก็เป็นเพลงเดียวกันได้ แต่เสียงแค่คนละคีย์กัน ดนตรีไม่มีขอบเขต ไม่มีกรอบสามารถพลิกแพลงได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าโน้ตที่ผมได้ลงไว้เป็นคีย์ G แต่เรามีฮาร์โมนิก้าคีย์ C เราก็เอาคีย์ C มาฝึกนะครับ ถ้าเรามีโอกาสที่จะ ไปซื้อมันหรือว่า เรามีคีย์นั้น เราก็ก็เอาค่อยเอาคีย์นั้นมาฝึก โดยที่เราเล่นเป็นแล้ว แต่ไม่ใช่พอเรา ไม่ได้ฝึกแล้วเราไปซื้อมา ตอนพอเราซื้อมาแล้วเราเล่นไม่เป็น ก็เป็นเพลงนั้นไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ว่าจะมีคีย์ไหนก็สามารถเป่าตามโน้ตได้นะครับ เออ ลืมไปตอนนี้นะครับ ทางช่อง ของเราได้มี หมวกนะครับ หมวกแบบนี้ แล้วก็หมวกแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ สนับสนุนช่องของเรานะครับ ก็ช่องของเราไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับ ผมก็ เอามาสอนแบ่งปันความรู้จากที่ผมศึกษามาเองนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานดนตรีมาตอนเด็กนะครับ หมวกนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในเพจเลยนะครับ ใบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ จะมีชื่อช่องติดอยู่บนหมวกนะครับ ปักนะครับ ชื่อช่องปักอยู่บนหมวก มีแบบแบบนี้กับแบบนี้ โอเค วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ